ฮิลลารี คลินตันเขียนถึงเบื้องหลังของการดำเนินนโยบายต่างประเทศสหรัฐในขณะที่เธอเนี่ยดำรงตำแหน่งดูแลนโยบายต่างประเทศภายใต้ประธานาธิบดีโอบามาซึ่งมีผลมากต่อทั้งโลกรวมถึงประเทศไทยและเอเชีย เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้เปิดเผยว่าเธอเองเป็นคนคิดนโยบายให้มาปักหมุดในเอเชียสหรัฐต้องให้ความสำคัญกับเอเชียและเป็นสิ่งที่ฮิลลารีตอนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยนำเสนอโอบามาผมจึงคิดว่าที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะสะท้อนถึงแนวคิดของฮิลลารีต่อเอเชีย ฮิลลารี คลินตันเปิดเผยอย่างละเอียดทำให้เราเข้าใจอะไรได้มากมายหลายเรื่องทีเดียวครับ จุดที่น่าสนใจมากว่าเธอทำใจได้อย่างไรเธอเป็นนักการเมืองเธอมีแพ้มีชนะเธอมีศักดิ์ศรีเธอมีความรู้สึกว่าเธอมีประสบการณ์มากกว่าโอบามาตั้งเยอะและทำไมเธอจึงยอมนี่แหละครับที่ทำให้ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่สนใจ คำว่าความเป็นผู้นำ คนที่ประสบความสำเร็จต้องคิดแบบไหนและแน่นอนครับอ่านแล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าเธอขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐเธอจะนำสหรัฐไปทิศทางไหนและต่อประเทศไทยเธอจะคิดอย่างไรด้วยครับ มีข่าวค่อนข้างชัดเจนว่าเธอกำลังคิด อย่างหนักที่จะสมัครประธานาธิบดีในสมัยหน้าอีก2 ปีจากนี้ไปฉะนั้นผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ไม่อ่านไม่ได้สำหรับคนไทยถ้าจะเข้าใจแนวทางสหรัฐในอนาคตและไม่ว่าเธอจะเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกสหรัฐหรือไม่จากนี้ไปอีก2 ปีเนี่ยบทบาทของฮิลลารี คลินตันกับบิล คลินตันสามีของเธอก็ยังจะมีความสำคัญต่อนโยบายต่างประเทศไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม เพราะว่าสองท่านนี้คือคนที่มีอิทธิพลทางการเมืองสูงที่สุดคู่หนึ่งในสหรัฐทีเดียวครับ
Hard Choice ชีวิตและทางเลือก ฮิลลารี คลินตัน 15-26 ตุลาคม ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บูธเนชั่น M49 โซน C1 มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 19